นก
เนี่ย
นั่นนกชำ
เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่นกชำป่าทั้งหมดเลยนะครับ
ป่าหมดเลยพวกนี้นกป่า
พวกนี้แบ่งก็คือตัวละ
สามร้อย
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
ครับสามร้อยสามร้อย
ครับอย่างที่คุยกันไว้นะครับก็คือชำไว้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับปีกว่าแล้วนะครับเนี่ย
ปีกว่าได้แล้วครับนกมันมันขันแล้วมันนั่นละ
เนี่ยครับ แต่ว่าจะจำไม่ได้ว่าตัวไหนกี่กุก
ใช่ นกมันเยอะ
โอ้โห ก็นิ่งหมดแล้วครับ
นิ่งนกนิ่งหมดแล้ว
นิ่งหมดแล้วครับสามารถเอาไปแล้วก็ฝึกต่อได้
ใช่
เนี่ยครับ
นกนิ่ง
นี่ก็คือสามร้อยห้าสิบ โอ้ยนิ่งดีครับ เดี๋ยวไปอีกตัวครับ ฝั่งนี้
ข้าวนกกระจอกมันนกกระจอกมันเยอะมันกิน
ครับ อืม
ผมไม่รู้ฟังตัวตัวไหนตัวไหนมันขันมันขันขันกันเริ่มอย่างเงี้ย
อืมต้องมาดูครับดูตัวไหนตัวไหนต้องเข้าเข้ามาดูจะชัวร์กว่า
ใช่ต้องดู ใช่ ใช่
จะโอเคกว่าสามารถเลือกได้เลยต
ครับ
ัวสามร้อย สามร้อยห้าสิบถือว่าชำปีกว่าถือว่า
ปีกว่า
ถูกสุดๆแล้วครับ
โอ้สุดๆใช่
<laughs> หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
<laughs>
อันนี้นกก็ถือว่านิ่งขนาดผมเป็นคนหน้าใหม่เข้ามาก็ยัง ยังนิ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็ใช่หมดใช่ไหมครับ
ใช่หมดเลยครับ
เนี่ยครับ เป็นนกป่าสูงจากที่ไหนนะครับ
มี นกป่า
ป่า
ไอ้อยู่ที่พิจิตรอยู่พิจิตร
พิจิตรหมดเลยนะครับ
ใช่ผม มีตัวเนี้ยพี่ นกต่อ
ฮะ
ตัวเนี้ยมันหลงจากไอ้ที่ชุดที่เอาไปมาก่อนที่มาซื้อกันน่ะ
เนี่ยนะ
ที่เหลือจากเขาอะแต่นกตัวนี้มันต่อได้อยู่
โอ้แต่เป็นต่อแล้วที่ว่าชุดที่ผมเคยมาเอาไปทีนึงอะนะ
ผมต่อ มันนกต่อแล้ว อ่าใช่ใช่อันนี้นกสองปีกว่าแล้ว
โอ้ ตัวเนี้ยนะครับ
ครับอยู่ผมมานานแต่ผมก็ไม่ได้เอาออกต่อว่ารุ่นรุ่นนั้นเอาออกต่อสายไฟก็ติด
แล้วพี่ปล่อยเท่าไหร่ตัวนี้
มันก็ได้ ตัวนี้เหรอตัวนี้ปล่อยอยู่พันหนึ่ง
ตัวนี้พันหนึ่ง
ครับ
วันนั้นผมมาตัวไหนไม่รู้ครูน่าจะตัวนี้อยู่หรือเปล่า
มันเป็นตัวนี้แล้วก็ มันมีหลายตัวพี่ผมก็ พอจะได้ฟังมันเช้ามาก็เริ่มเลย
ต้องเข้ามาดูครับจะเข้ามาดูจะ โอ้นี่สนับปีกแน่นมากเลย
ใช่
นกมันได้อายุหมดแล้วเนาะมันนิ่งหมดแล้วครับ
อายุหมด นกเป็นปีปีกว่า
ใช่
ปีครึ่งนกมันนิ่งนิ่งหมดแล้ว
ถือว่าราคาอย่างนี้ถ้าเอาเยอะๆนี่สามร้อยได้หมดเอา
<laughs>
ถ้าพูดจะเอาหมดนะนะ
ครับใช่ใช่
ถ้ามีใครจะเอานะนะครับสามร้อยนี่
ใช่
เหมาทั้งหมดเลย
แต่ตัวนี้นกก็ปีกว่าเหมือนกัน
เนี่ยครับ
ที่เป็นรังผึ้งเลย ที่เป็นจอมปลวก
โอ้สวยครับ มีทำไว้บ้านนี้สบายเลย โอ้ตัวนี้สวยครับ
ที่เป็นจอมปลวก นี่มันก็ขึ้นเช้ามันได้ยินมันขันอยู่มันมันขันกันนั่นกันเริ่มแล้วก็
โอ้ นี่สวย โง่เนี่ยครับตัวนี้ แนะนำเลยทีเด็ด
เนาะ ตัวนี้ทีเด็ด
สนับปีกแน่นมากเลย
ใช่
ราคาเท่ากันไหมครับ
เท่ากันหมด
สามร้อยสามร้อยห้าสิบนะ
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
มีตัวเดียวที่ว่าพันหนึ่งนะ
ใช่ครับ
โอ้
เนี่ยน้ำจะแห้งผมพอดีผมเลยว่าจะไล่
ครับ
ให้น้ำนกกระจอกมันจะกินข้าวใช่ไม่ค่อยมีเวลาทำงาน
ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> โอ้นี่ครับแนะนำนกเดี๋ยวเดี๋ยว
เช้ามาก็
ตัวนี้ เดี๋ยวผมลงมาให้ดูก่อนตัวนี้ โอ้แน่นมาก
ตัวนี้แน่น
ขี้รังผึ้งด้วยครับ
ใช่
ถือว่ามงคล
นกคง
สนับปีกแน่นเปี้ยอันนี้นกป่าร้อยทั้งหมดนะครับนี่
ปลาร้อยปลาร้อย
ครับ รับประกันได้เพราะว่าเพราะว่า
ถ้าโซนผสมผมจะไว้ที่
กลับไปที่บ้านครับแล้วเอามาเอามาจากบ้าน
ยี่สิบเจ็ดตัวผมไม่ได้ไม่น่าไม่น่าเอามาหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดตัว
เนี่ยใช่หมดเลยครับยี่สิบเจ็ด
หักคนกันมาเงี้ย มันคืนแมวขึ้นเนี่ยมันมากวนเนี่ย
ครับ อันนี้จะอยู่ห่างคนหน่อยก็จะดิ้นหน่อยนึง
อ่าใช่ คืนแมวมันกวน
เนี่ยครับ
ตัวนี้ก็สวยอยู่
ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ หุ่นดีครับ
นกมันอยู่ไกล
โอ้หุ่นดีตัวนี้ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยถ้าชื่นชอบหรือว่าสนใจก็โทรมาอย่างไรครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ เหมือนเดิมแหละครับถ้าชื่นชอบถ้าจะเหมาหมดก็ยิ่งยิ่งดี
ยิ่งดีเลย
โอ้แล้วนกปีกว่านี่หาที่ไหนได้แล้วครับ
ครับผม
หาไม่ได้อีกแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูโซนนกด่างครับทีนี้